อ้าวพี่ไดนี่มาทำอะไรคะเนี่ย
อ้าว พอดีว่ากำลังจะมาดูอะไรพอดีว่าจะเปลี่ยนยางรถหน่อยอะ
หนึ่งเจอคุณหลินเจ้าของร้านข้างในนะคะเดี๋ยวยังไงหนึ่งพาคุณไดไปคุยกับคุณหลินดีกว่าเรื่องการเปลี่ยนยางนะ
อ๋อ ได้ค่ะ
คุณหลินคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะพอดีว่าคุณไดเขาอยากจะเปลี่ยนยางก็เลยอยากจะให้คุณหลินแนะนำหน่อยว่าที่ร้านเนี่ยมียางอะไรที่สามารถที่ให้คุณไดเปลี่ยนได้บ้าง
ดูตัวไหนมาเป็นพิเศษไหม
คือมีคนแนะนำตัว IRC มาแต่ทีนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนดีอะค่ะคืออยากได้ยางที่รีดน้ำได้ดีแล้วก็เกาะกับถนนอย่างดีเลยค่ะเพราะว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ลงในสนามแข่งก็เลยอยากให้คุณหลินแนะนำนิดนึงว่าจะต้องใช้ยางแบบไหนดีค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ตอนนี้ IRC จะมีทั้งหมด สาม รุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่ามีรุ่นไหนบ้าง
ค่ะสำหรับยาง IRC นะคะก็มีทั้งหมด สาม รุ่น เดี๋ยวเรามาพูดถึงรุ่นแรกกันก่อนเลย รุ่นแรกคือ IRC แปดหนึ่งศูนย์ ที แอล สำหรับยางตัวนี้มีความพิเศษคือการใช้งานได้ยาวนาน สามารถใช้งานได้ในระยะทางไกลๆ จึงจัดเป็นยางประเภท touring ค่ะสำหรับยางตัวที่ สอง คือยาง IRC ไอ แซด เก้าสิบเก้า ที แอล ค่ะ ยางตัวนี้ออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานกับทุกสภาพถนนเนื่องจากโครงสร้างเป็นผ้าใบชนิดพิเศษทำให้ทนต่อแรงอัดได้สูงสำหรับถนนที่ไม่ปกติไม่ว่าจะเป็นถนนในทางลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อหรือทางขรุขระนั่นเองนะคะด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าสามารถคงรูปได้ดีและทำให้เกิดการทรงตัวที่ดีและที่สำคัญนะคะสามารถทนทานต่ออุณหภูมิที่สูงแล้วก็ไม่ย้วยในพื้นถนนบ้านเราที่มีความร้อนสูงขนาดนี้ค่ะสำหรับยางตัวที่สามถูกออกแบบเนื้อยางให้มีความนิ่มพิเศษจึงสามารถรองรับการยึดเกาะถนนได้ทั้งทางตรงและทางโค้งเพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในสนามโดยเฉพาะค่ะพี่ไดใช้งานประมาณแบบไหนคะ
อืม
ก็ปกติก็คือขี่เข้าเมืองเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีออกทริปบ้างนิดนึง
ค่ะ
ถ้าแบบนี้หลินแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าค่ะพี่หนึ่ง
อืมตัวไหนดีกว่าคะ
IRC ไอ แซด เก้าสิบเก้า ที แอล เพราะว่ายางตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าถูกออกแบบมาเพื่อคนไทยเลยถนนเมืองไทยบ้านเรานี่แบบว่าไม่ไม่ปกติอะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้หลินว่าค่อนข้างเหมาะกับทุกสภาพถนนและที่สำคัญนะหลินมองว่าแบบใช้งานทุกวันอะราคาสบายกระเป๋าเลยแหละ
อือฮึ อ่าโอเค โอเค อ่า
โอเค
น่าสนใจเปลี่ยนเลยไหมครับผม
เปลี่ยนเลยครับ
รออะไรนะครับไปเปลี่ยนกันเลยครับผม โอเคเราก็เปลี่ยนยางกันแล้วเรียบร้อยนะคะคุณหลินต้องขอบคุณคุณหลินมากๆเลยนะคะพี่ไดเป็นไงเปลี่ยนยางแล้วรู้สึกไง
รู้สึกอยากลงไปขี่ในถนนแล้วตอนนี้คืออยากรู้เลยว่ายางมันดีขนาดไหน
เนาะราคาคุ้มค่าขนาดนี้เหมาะกับคนไทยมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อคุณหลินได้ที่ไหนบ้างคะถ้าลูกค้าอยากจะมาเปลี่ยนยาง
ได้ค่ะ ถ้าอยากมาเปลี่ยนยางนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ หก ห้า เก้า หก สี่ ค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟูริอิช็อปบิ๊กไบค์ ดอท คอม
โอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ